อ่าก็ได้บ่มีเนาะ มาที่นี่สมมติเราเปิดใจนี่อยากได้อายุอายุเท่าไรผู้บ่าวนะแบบรุ่นผู้บ่าวแบบอายุเพิ่นหนนะ
เออกับ เฒ่าหลายกับ
บ่อยากได้ <laughs> บ่อยากได้บ่เอ่ย
เฒ่าหลายก็บ่อยากได้แล้วยันเพิ่นบ่พาเฮ็ดพาสร้าง
เอ่อประมาณ
เอาเอาคิด
แม่นบ่ล่ะ
สามหกสิบลงมานี่ได้บ่หกสิบลง
ว่าจะ
เออก็ประมาณ
มานี่ โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงๆเนาะมื้อนี้เนาะ สาววาสนาก็ได้เดินทางมาทางบ้าน ทางบ้านทางบ้านลงมาแง่พี่ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นสาวโสดคนหนึงเพราะว่าสาววาสนาแวะกินเพอก็ได้เห็นสาวโสดคนหนึงเพิ่นกะ เป็นสาวโสดกับบ่ฮู้ว่าไม่ห้างหรือว่า ยังบ่เคยแต่งงานเนาะเพราะว่าสาววาสนาก็สิได้สอบถามโอบรมสัมภาษณ์ขึ้นไปนำกันเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบางทีขึ้นโสดก็สิได้เปิดใจให้หาหนุ่มๆมาขายเพอหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวซอยขึ้นเลยเนาะ ว่าเป็นจังใดความชีวิตเป็นมาสาเหตุเลิกลากับแฟนขึ้นเลิกกันขาดได้บ่หรือว่ายังบ่ขาดจังใดก็ต้องสอบถามพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะการเปิดใจเฮาก็ให้คนโสดที่ว่าจริงใจเท่านั้นจะมาออกมาเปิดใจเนาะถ้าบ่โสดบ่แท้หรือว่ายังบ่ขาดกันแบบนี้เนาะก็คือว่าบ่เปิดใจเด้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบาดเป็นผิดพลาดมากะสิยากเนาะโดยเนาะกะก่อนอื่นจะไปสัมภาษณ์ทางเอื้อยขึ้นกะขอกำลังแห่งใจจาก เอฟ ซี สาวาสนาก่อนเนาะเบิดสกูสุคนนั่นแหละเนาะที่ติดตามรับชมก็ได้ก็แชร์ให้สาวาสนาเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาหาสาวาสนาเด้อเนาะสาวาสนาก็ได้อ่านเบิ่งอยู่เด้อเนาะ โดยเนาะกะสิบ่เว้าลายซักซ่าเสียเวลาเข้าไปทักทายสบายดีเอื้อยคนน้ำกันสบาย
โอ้ยสบาย
โอ้ย
ดีเด้
ดีเด้
สบายดีเด้อ
อเนาะ
มาเป็นครั้งแรก
ฟังทวิตเนาะยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
แม่น
กะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อเพิ่นกันเนาะชื่อแนวใดเด้
แม่น
ชื่อแมว
ชื่อสาวแมว
โอ้ เอ้ยแมวอายุจักปีเอ่ย
อายุสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสองปีเนาะ
อืม
สิบสองปี
กำลังออก
แต่ว่าทางเฮานี่ก็มาแบบผ่านทางนี่ก็ถือว่าเรื่อยเนาะ
แม่น
ก็เลยอันมื้อนี้ก็เลยแวะมาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
ได้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นขายเฟอหั่นนะ
แม่น แม่น
เฟอหรือก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละ
แม่นก็เลยมาฮู้ว่าเพิ่นโสด
ตุ้มบ่ตรง
<laughs> เป็นอะไรเอื้อยแบบว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนอยู่บ่
แม่นเคยมีครอบครัว
อืม
มีบ่ลูกนะมีลูกจักคน
มีลูกสองคน
อืม ลูกหญิงหรือลูกชายลูกนะ
ใหญ่แล้วบ่
ผู้หญิงหมดสอง
โอ้ผู้หญิงเบิดสอง
ลูกสาวเบิดเนาะ
เพิ่นได้จักปีละ
ผู้ใหญ่น่ะยี่สิบสี่ปีแล้ว
อ๋อ
ผู้น้อยน่ะหากะสิบสองปี
ถือว่าใหญ่แล้วเนาะ
แม่ เอื้อยกันนี่ก็สี่สิบสองปีแต่ก็ยังดูดีอยู่เด้เนาะเพราะว่าคนคนแบบว่า
แม่นแม่น
คนเป็นมักแต่งตัวแล้วก็แม่ค้าขายก็แม่นเนาะ
นาก็เฮ็ดอยู่บ่
บ่ ได้เฮ็ดบ่มีผู้พาเฮ็ด <laughs> พอเลิกกับครอบครัวมาจะโดนแล้ว
เออ
อ๋อเดี๋ยวนี้อะเลิกกับครอบครัวแล้ว
อืม
เลิกมาเลิกมาจักปีแล้ว
ก็
อืมเลิกจากเดือนเด้อเอ่ย
เลิกมาได้สองสามเดือนแล้ว
อืมเลิกอะให้นั่นเนาะ
อืม
เป็นกับ
ไม่ว่าคือการที่ว่าเลิกนี่ทั้งเอื้อยก็ได้แบบว่าฉีกใบหย่าห่างคักแน่บ่เอ่ย
แม่น
โอ
ไว้จะห่างกับ้แม่
คนบ้านเดียวกันบ่เลย
บ่บ้าน
คนละบ้าน
กาโกสี
อืม
เออเลิกแบบขาดถาวรบ่มีการติดต่อกันอีกเนาะ
อืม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 
แบบว่าถ้าย่าน ถ้าบ่โสดบ่จริงเนาะก็ย่านนั้นว่าเปิดใจไปแล้วย่านว่ามันบ่แน่นอนเนาะก็เลยแบบว่าเพิ่นเอ้ยทั้งเอ้ยเพิ่นน่ะสีกไว้น้ำตอนต้านเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านยังเรียบร้อยเนาะ
ดีเรียบร้อยบ่มีหยัง
อื ม
บ่มีหยังตกค้าง
แม่นอยู่
อ๋อ
มีก็มีแต่ลูกนั่นแหละเนาะ
มีแต่ลูกแหละเลี้ยงลูกแหละ
เพิ่นก็ได้ส่งเงินส่งคำมาให้อยู่บ่แบบ
<laughs>
บ่นะ
ส่งลูก
บ่บ่ได้ส่ง
มี มีแต่เฮาส่งผู้เดียว
เลิกกันได้ก็อย่าเลี้ยงเอาเองมันเนาะ
อืม
เป็นสาเหตุแบบใดคือเลิกลากันไปเลยเนาะบ่ถูกบ่ต้องแบบใด
แรกๆอยู่นำกันบ่ได้ก็เลิกกันนั่นแหละสาเหตุ
เออ
อืม
หยังก็ยังบ่รู้คือกันนี่ก็ได้
มันแบบอยู่ด้วยกันแต่มันบ่มีความสุขเนาะมันมีแต่ผิดเถียงกันแบบนี้เนาะ
โอ้ย
แม่น
อืม ก็เลยเลิกลากันว่ะ ตอนนี้คือโสดสนิทหวานแม่นบ่
อันพ่อใหญ่นี่รับติดตู้แล้วยังบ่พอนำปืนติดแค่นี้อีก
ขออนุญาตนำเนาะบางทีมันก็มีเสียงดังแทรกเข้าไปเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮือนของเอื้อยเพิ่นนี่ก็ใกล้แคมทาง
เลย
แม่น
ค้าขาย
ขายดีอยู่บ่ขายเพอขายเครื่องขายของนี่
ก็บ่ดีปานใดบ่ได้ขายไปส่ำนี้แหละสามภาษาบ้านนอกเฮาแหละเนาะ
ขายเรื่อยๆ อืมโดย
อืม
คือในเมืองเฮา
โดย
แต่มันน่ะบ่มีอาชีพหยังเฮาก็มีแต่แนวเดียวอันนี้
โดย ก็คือ
ค้าขาย
แม่เครื่องเอื้อยขายเครื่องนี่มาขายมาแต่หลายปีแต่บ่เอื้อย
หลายปีแล้ว
โอ้คือว่าถ้าเรามากินเฟอหรือว่าข้าวเปียกร้านเอื้อยเพิ่นนี่คือว่าแซ่บเนาะ
แซ่บน้ำนัวเนาะ
แม่นหอมว่าซั่นซะ
<laughs> โดย
สิบเก้าปียังบ่ได้ขายตั้งแต่ลูกน้อยๆเฮ้ยจนเฒ่าลูกใหญ่สักมื้อนี่ก็ยังขายอยู่
อืม
ขายเผือนี่น่ะ
<laughs> ขายตลอดเลยเนาะเป็นอาชีพ
ว่าง่ายๆก็คือเราจักสิไปเฮ็ดหยังอะเนาะ
แต่ลูกคน ลูกผู้ใหญ่ค่อยเรียนหนังสือคิดเบิ่งหั้นแหละ จนเดี๋ยวนี้ลูกยี่สิบสี่ปีแหละผู้ใหญ่น่ะก็คิด
อ๋อ
ไปไปใช้ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้
เบิ่งหั้นแหละ บัดผู้น้อยอีกก็สิบกว่าปีค่ะขาย
อืม
อืม
เผือน่ะ
ก็ถือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่น่ะ แบบว่าแบบว่าบ่ได้ยากหยังนะ
โดย
เนาะเพราะลูกก็ใหญ่เบิดเลยเนาะ ก็คือทางเอื้อยนี่คิดอยากสร้างแบบครอบครัวใหม่อยู่บ่
อืม
อยากสร้างอยู่แหล้วน้ำคิว
<laughs> อยากคิดอยากเปิดใจบ่
แม่น
อยากไปว่าอยากเปิดใจไปว่าเปิดโอกาสว่าซั่นซะเนาะให้คนเข้ามาหรือว่าหนุ่มๆเข้ามาเนาะ
โดย มาจีบมาลมเนาะ
แม่นใช้ชีวิตนำกันว่าซั่นซะ
แล้วก็คือสาวาสาสิถามว่าคนแถวบ้านนี่ก็บ่ได้มีบ่อันนมๆมาโอ้มาลม
บ่บ่มีนะ
โดยโดยเนาะย่านว่ามีผู้บ่าวแถวบ้านแถวหยังแบบนี้นะก็ได้บ่มีเนาะ มาที่นี่สมมุติว่าเปิดใจนี่อยากได้อายุอายุเท่าไหร่ผู้บ่าวนะแบบรุ่นผู้บ่าวแบบอายุเพิ่นหั้นนะ
อืม เออกับ เฒ่าหลายกับ
บ่อยากได้ <laughs> บ่อยากได้บ่เอื้อย
เฒ่าหลายก็บ่อยากได้แล้วยันเพิ่นบ่พาเฮ็ดพาสร้าง
เออ
เออประมาณ
สิเอาเอาคิด
แม่นบ่ล่ะ
สามหกสิบลงมานี่ได้บ่หกสิบลง
ว่าจะ
เออก็ประมาณนี้แหละ
มานี่
เนาะ
เออได้อยู่สำนี่เนาะ ถ้าเจ็ดแปดสิบแล้วก็เริ่มแบบบ่อยากไวปานใดแล้วเนาะยันว่า
โย บ่ตีเลยเนาะ
อยากถอยแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
เพิ่นก็อยากมาสร้างมาแปลงแม่นละวะ
อ่าก็บ่ ก็บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
<laughs>
ทางทางเอื้อยเพิ่นนี่ขายแบบขายแต่ละมื้อนี่นั่นแบบปิดร้านจักโมงจ้ะเอื้อย
แปดโมง
อืมแต่เปิดร้านเด้ซะ
เปิด เปิดหน้าเปิดห้านก็ห้าโมงเช้าก็ลุกมา
ห้าโมงเช้า
อืม
เตรียมเครื่องเตรียมหยังอะไรก็พร้อมขายหกโมง
ต้มน้ำต้มในเนาะ อืม
ก็ไปซื้อของมาขายนี่ได้ใช่ไปตลาดใหญ่อยู่บ่
ไปไปเอง
อื
เพิ่นต้องตื่นแต่เช้าไปแล้วมาแล้วก็มุกขมุมได้เนาะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ต้มน้ำเพอเพิ่น
ม เพราะว่าทางเพิ่นก็ตัวคนเดียวเด้เนาะ
โดย
ข้างข้างหม้อไว้แล้วก็ไป
เออข้าง
กลับมาก็ปรุงหม้อมานี่
เพราะว่ามาเพื่อมันสิเดือดเนาะ
อืม
แบบต้องลงคุมื้อบ่เอ่ยลงตลาดเนี่ย
แม่
โอ
ต้องคุมือ
ไปทางไกลบ่เทโนเห็นบ่
้
เซโนคนแหละ
อืม
โดยโดย
เออ
มาที่นี่ก็แบบว่าสมมติว่าเปิดใจเนาะสมมติว่าหนุ่มๆนี่สเปคเอื้อยเนาะสมมติว่าฮู้ได้ว่าอัน
ก็บ่
ทางใดก็ได้บ่เอื้อยทางลาวทางไทยต่างประเทศก็ได้เบิดบ่คำ
ได้เบิด
อ๋อแบบว่าทางใดก็ได้ขอให้แต่ว่าฮักจริงใจเนาะ
แม่
หรือว่าลมโอ้ลมกันเนาะก็คือทางหนุ่มเพิ่นเข้ามานี่ก็อยากให้เพิ่นแบบว่าอ่าจริงใจเนาะบ่ตัวบ่ต้มกันว่าซั่นซะเนาะ
แม่
ถ้ามีครอบครัวหรือว่ามีลูกมีเมียก็บ่อยากแนะนำเนาะทีมงานเขากันเนาะ
แม่น
ก็บ่อยากให้เขามาอู้มาล้มเนาะ
แม่น
แม่
ก็อยากหาแต่คนโสดๆเขามาคุยกับทาง
คนโสด
คนโสดคนจริงใจแล้วเนาะ
เอื้อยเพิ่น
แม่นเนี่ย <laughs> เปิดใจทันทีกับให้สิบ่อยากได้คนโสดจริงใจเนาะ
เออแม่นนั่นแหละ
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็อยากหาคนมาขายเฟอซอยได้เนาะ
แม่นเยอะ
เออพาลงตลาดบ่พาไปซื้อเครื่องซื้อของบ่เนาะขับ
ขับรถบ่
บางทีก็อัน
รถเลยเนาะ
อันต้มน้ำทาเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นไปตลาดกันเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
อืมไปเด้หนุ่มๆทางไหนเด้สิมาซอยเอื้อยขึ้นบาดนี้เนาะ
<laughs>
รีบด่วนๆเปิดใจใหม่ครั้งแรกหน้าใหม่อีกเนาะ
แม่น
มาซอยไถไร่ไถนาบ่
โอ้คันว่าหน้านี่เนาะเนาะ
เอื้อยนี่เฮ็ดหน้าอยู่บ่ซะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วได้
อ๋อบ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเอื้อยเพิ่นบ่เฮ็ดหน้า
หัก หักไถนาตะกร้านี่มีเนาะเอื้อยเนาะ
นี่ครับบ่มีผู้พาเฮ็ด
ก็ โอ
เออแล้ว
นี่บ่
้
ป้าให้ไผเฮ็ดนี่
ให้
ก็ให้เขาเจ้าเช่าเลย
อื
อืมอืมอืมให้เขาเจ้าสาวเฮ็ดเอาข้าวเอาว่าซั่นซะให้กัน
ม
โดยโดย
เนาะเอ้ยเนาะ ไว้กิน
แต่ก็กุ้มเนาะ
นี่แหละกับแนวคนบ่ได้หลายก็เลี้ยง
เออ
มีแม่มีน้องไอ้ยมีน้องแล้วก็มีลูก
เพิ่นให้จักสอบน่ะเอื้อย
นะ ที่หนึ่งแล้วแต่ได้ข่าวหน่อยข่าวหลายนะ
อื
อ๋อ
ม ทั้งเอ้ยเพิ่นอายุสี่สิบปลายปีได้ว่าคืออองตองใช่บ่
แม่นอยู่เนาะยังงามอยู่เนาะ
บ่เหี่ยวบ่หยังหน้าตาคือว่าแบบ
เพิ่นเป็นคนเต็ม
ตึงว่ะ
อีกแม่น
ปกติสิเหี่ยวเอ้ยก็บ่เหี่ยวว่าหยังเลยเนาะ
นั่นแม่นก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่แบบว่า
ค้าขายเนาะ
บอกกับเราเป็นคนแบบว่าเบิ่งแยง รักษาตัวเองได้ว่าซั่นซะ
รูปร่าง โดย
อืม
ได้อ้วนสมอ
<laughs> สมมุติว่า
ก็บ่บ่ถือว่าอ้วนเนาะ
สมมุติว่าหนุ่มๆคนอยากมาโอ้มาดมแบบนี้อยากคนอยากเอาไปเที่ยวไทยน้ำแบบนี้ถ้าเอ่ยสิสามารถที่ไปเที่ยวน้ำคนได้อยู่บ่
แม่น
ได้แล้วเนาะพาสปอร์ตก็มี
พาสปอร์ตก็มีเนาะแบบอีกอย่างลูกก็ใหญ่แล้วเนาะอยู่กับแม่ก็ได้แบบนี้เนาะ
แม่ แม่
หรือว่ายายนี่เฮ็ดขายเฟอเป็นบ่ยายนี่
เป็นนั่นแหละ
หรือใครอยู่สาให้ยายเฮ็ดให้เนาะ
อ่าสบายเลยเนาะ
ยายก็ยังโสดคือกัน
ไป ยายอายุจะปียายโสดนะ ยายก็โสดลูกสาวก็โสดมานี่เนาะอ้อ
มีคนโสดอยู่นำกัน
มีแต่คนโสดอยู่น้ำกันมานี่
อืม อันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าเพิ่นโสดเนาะ
โอ้ย
ถือว่าโสดได้หลายเดือน
แต่ว่า
เงาเงาเลยเนาะเอ่ยเนาะ
แม่ โย
ก็เลยอ่าบ่ว่างเลยมีแต่ไปซื้อของหรือว่าขายเพอขายกระต้มขนมเนาะบ่มีอ่าผู้มาอู้มาลมก็เลยลองเปิดใจหาหนุ่มทางไกลเนาะ
แม่
หนุ่มทางใกล้ก็เอาคะแนนบอกคนเนาะ
ทางเอื้อยก็มีบ่เฟซ เฟซ เฟซ LINE นี่เอื้อย
คะแนนมากันจริงใจเนาะ
ทางใกล้ก็เอาแล้วเนาะ
มีบ่
แม่นทางใกล้ยิ่งดีแล้วเนาะมันจะได้ไปหา
อ่
มาไวบ่
กันง่ายๆมาไวเนาะ
า
ทางเอื้อยก็มีเฟซมี LINE บ่เสย
มีอะไร
เดี๋ยวสิเอาเฟซเอา LINE ให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะถ้าว่าอ้าย
อืม
ทางหนุ่มๆเนาะ
เพิ่น แม่น
ถ้าเขามาขอเนาะ
มาเด่นมาโอ้มาร่มกันว่า
แม่น
มาจีบได้เนาะ
เป็นอะไรชีวิตเป็นมาแต่ละมื้อละเว้นเนาะบางที่กะ ขึ้นบางอยากที่ขึ้นก็อยากเห็นเอื้อยขายของขายเครื่องแบบนี้ขึ้นก็อยากแบบอืมมาขายมาสั่งมาแปลงซอยกันกะสิห้านใหญ่ขึ้นกว่าเก่าวันนี้เนาะ
สนับสนุนเนาะ
สนับสนุนกันเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนดูมันขยันอยู่แล้วเนาะแต่
อ่า แม่น
มีหนุ่มๆมาเพิ่มเติมในน้อยนึงกะโอ้ยเอื้อยเพิ่นกะสิแบบ
สมบูรณ์เลย
กระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะ <laughs>
สมบูรณ์แบบบัดนี้เนาะ <laughs> ได้คู่ใจอีกบัดนี้
แม่น
มีความสุขทุกอย่างบัดนี้เนาะ หนุ่มๆก็รีบด่วนๆเนาะ ผมยังบ่ทันมีคนจอง <laughs> แต่เอื้อยกับอันสมมติว่าหนุ่มๆพิมพ์ภาษาถอกภาษาไทยมานี่เอื้อยก็พิมพ์ได้บ่
ได้
อืมโอเคแสดงว่าเพิ่นพิมพ์ได้เนาะ
อืม
อือฮึ
ก็พิมพ์กัน
ถือว่าพิมพ์ได้อ่านได้
ก็ก็ถือว่าง่ายนะสะดวกในการใช้โทรศัพท์อีกแม่นเพราะว่าเราก็แชตมาสิว่าได้เราก็จักหมดเด้เนาะเว้ยเนาะ
สะดวกทุกอย่าง โดย
บางคนนี่สิบ่เป็นเด้บางคนก็ มีแต่ส่งเสียงเอา
โทรกับโทรแบบนี้
คันเขียนหนังสือมานี่ก็บ่ต้องมึนอย่างเดียว
ก็ได้อยู่ภาษาไทย
อ๋อ
ก็ได้แต่ภาษาอังกฤษแล้วเนาะ
<laughs>
ตอนนี้เรียนก็มีแต่ของปสี่ได้ได้เขาเรียนนะ
อ๋อก็ถือว่าเก่งนะเรียนบัดนี้เนาะ
อ๋อสม เพื่อนเอื้อยนี่เพิ่นนี่ก็แค้มทางสมมุติว่าหนุ่มๆอยากมาเด่นมาอย่างน้ำนี่ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
อ่ายินดีต้อนรับเลขที่สิบสาม
<laughs> ยินดีต้อนรับเบิดเนาะ
ขอให้บอกล่วงหน้าเนาะเอ่ยเนาะ
แม่น
อืม
บอกล่วงหน้า
แม่นและพวกเราก็สิได้เตรียมหรือว่าต้อนรับเนาะ
รับถึกเพราะว่า
แม่น
แม่น
ถ้ามาก็มาง่ายอยู่แล้วทางเพื่อนเอื้อยเพิ่นนี่ก็สะดวกสบายการไปมาหนทางอะเนาะ
หรือว่าอยากมาอันอุดหนุนโอ้ยเอ้ยมีขายตำพร้อมบ่นี่
แม่นขายต
โอ้ ตำบักหุ่ง
ตำแน่เฟอแน่น้ำปั้นแน่เนาะ
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวคือทางเอ้ยขายตำนี่ตำยังไงเอ้ยขายนะ
ำมีตำพวกทะเลตอนนี้แหละตำหมี่ตำหยังที่ตำ
เออ ตามตีนหั้นแหละเนาะ
อืมตำครบเบิดว่าซั่นๆเนาะ
คกเท่าไรตำทะเลน่ะเอ้ย
ตำทะเลก็ห้าสิบ
โอ
อืม้ก็ธรรมดาเนาะ
แม่น
อืม
หยังเด้
โทรศัพท์ภายนอกมัน
โทรศัพท์ลูกสาว
โอ
อืม
้
ไปเช็คครับละโทรศัพท์ไว้
อืม
โอ้อ้าวคือดังแท้
เสียงดังฟังชัดเนาะ
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง
ทางขายดีนี่เนาะทั้งปั้นน้ำทั้งขายเพอเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าช่วงแบบว่าร่ำส้นน้ำมนต์แบบนี้นะ
แม่น ช่วงนี้แหละจะหน่อยนี่ก็เจ้าเฮ็ดนาเฮ็ดนานี่แหละก็เจ้าเฮ็ดเวียก
อ๋อ
ก็สิได้ขายดี
เจ้าเมื่อยเนาะ
ส่วน
ช่วงนั้นเนาะ
ดีนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังนั่งเงียบอยู่ธรรมดานะ
ซื้อแบบมักตำสมเลย
มัดขึ้นดำให้ดำหน้าแล้วขึ้นแบบตอนเที่ยงแบบนี้เนาะ
อืม
ขึ้นทั้งซื้อเพอทักน้ำปอกน้ำปั้นกับ วุ่นวายแล้วเนาะ
คือตำแหน่ไปกินว่าซั่นๆเนาะ
ว่า
โดย
มีหลายแบบ
ก็มีกระเจ้าโทรมาสั่งแบบตามว่า
สั่งสั่งแน่ก็ส่งน้ำอะไร
อืมลูกสาวเลยเหรอส่งเนาะ
บริการ เจ้าของนี่แหละเห็นแล้วเราก็แล่นไปส่งลูกสาวมันยังน้อยเลยขับรถก็ยังบ่เป็น
อ๋อ
เพราะว่าเฮารู้จักเนาะรู้จัก
เอาผู้ลูกชายใหญ่เลยจ้ะ
ผู้ใหญ่อยู่กรุงเทพ
ชินแน่
อยู่กรุงเทพคนใหญ่นะ
ขึ้นไปทำงานกรุงเทพ้
โอ เอ้าลูกชายก็จนจะไปทำงาน
จังไรเพิ่นก็ได้ลูกเขยได้นี่เนาะ
เนาะ
โหโดนดอก <laughs> อันว่าอันเจ้าก็ขายน้ำแข็งอยู่ว่าอยู่เฮือนนี่นะ
เออ
ขาย
ขายครบบ่นะ
อันถ้วยนั่นเฮ็ดอะไรถ้วยขายบ่ถ้วยนั่นนะ
บ่ถ้วยนั้นแจกเงิน
โอ
อ๋อ้
เข็ด หลายเข็ดทุก
เฮ็ดหลายธุรกิจเนาะคนนี้เนาะ
มาแม่น
แสดงว่าเอื้อยคนนี้ก็เก่งๆเนาะ
แม่นเรื่องหาเงินนะคำนี่โอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
สุดยอดยอม
<laughs>
อืม
เลยบ่
หมุนอยู่ได้เนาะเราแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย บ่เอาบ่คนเด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟนำ
ร้านก็ถือว่า
เอาบ่สาวบัวเนี่ยไปสืบนี่สาวบัว
เหมาะเลยนะแปะทางเลย
<laughs> เอาอยู่บ่แค่มีผัวเพิ่น
อื
<laughs>
ม
แม่นความยังยุ่งยากนำหลังเนาะแม่นเนาะ
เงินเดือนเท่าไหร่บัดนี้ถามเรื่องเงินเดือนนะบัด ฮะ ถ้าว่าเอาคนงานนี่เงินเดือนกับเจ้านี่สิให้เท่าไหร่
โอ้ยสิเอา เอาเงินที่สิได้มาจ้างนะบ่
ขายเองนี่แหละเนาะ
เฮ็ดเองไปนี่แหละ
หากอยากได้คนงานนี่ซื่อ
แม่นความเราเด้อเนาะ
เออคือมันเฮาผัดบ่มีเวียกบ่มีอาชีพเดี๋ยวจะเฮ็ดได้ได้กับบ่เฮ็ดแบบนี้
อันนี้แบบว่า อันนี้แบบว่ามาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เอาไปจ้างคนงานกับเบิดแล้วกำไรเนาะ
อืมแล้วมาแต่สิได้กำไรหน่อยๆได้กูมื้อนี้ให้ขายเครื่อง
โดย
แพงเนาะ
แม่นละ
ของแพงเนาะ
อืมเป็นไฟกันแล้ว
แบบไม่ไหนทางแม่กับพ่อมอยู่ว่าที่ลูกสาวมาเปิดใจนี่
มันฮ้อนบ่
ทางแม่ตู้ขึ้นนะพ่อมอยู่ว่าทางเอื้อยขึ้นมาเปิดใจแบบนี้เห็นนะ
<laughs> พร้อม
ถามแล้ว
ถือว่าเปิดใจ อ่า ถือว่าทางแม่
เพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นสิเว้าเพียง
ของเอื้อยเพิ่นก็พร้อม
พ่อมเพราะว่าขึ้นกะแล้วแต่เอื้อยเพราะว่าเอื้อยใหญ่แล้วเนาะตัดสินใจเองได้ว่าสิ
ยินดี แม่น อ่า
ตอนนี้ก็คือเป็นลูกแล้วเนาะ
แม่น
โดย
ก็บ่ติทางแม่แหละเนาะทางแม่ก็อยากได้ลูกเขยเด้ซะ
เออ
<laughs>
<laughs> มาช่วยเนาะ มาสร้างครอบครัวนำกัน
โดย แต่เฮือนนอนกับอยู่นี่ได้บ่เอื้อยคือว่าจังได
แม่นอนในห้านนี่แน่
เออ
นอนอยู่ห้านเลยบัดเฮือนเฮือนทางในน่ะไผสะให้นอนเฮือนเจ้าเอง
บ่มี
บ่มีไผนอน
บ่มีไผ โอ
แม่ใหญ่เด้อ้จ้ะ
ยเนาะคนน้อย
แม่ใหญ่แล้วก็นอนเฮือนเราหลังเฮือนสามหลัง
เออ
เรือนสามหลัง
คนน้อยบัดเฮือนลายบัดนี้
เป็นของเอื้อยเบิดเลยบ่
แ
เอ้ยนี่ก็ถือว่าเก่งเนาะ
แม่น
ว่านั่น
หาหาคนฮัก มีลูกอีก
หาคนหักหาเงินพร้อมแล้วเปล่า
<laughs> หาทุกอย่างแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แยกกันอยู่บัดนี้ได้ลูกหลายคนน่ะก็แยกกันอยู่ อยู่เฮือนนั่นเฮือนนี่
<laughs> ถ้าลูกสาวใหญ่มากอะคุณแน่นอนเพื่อนหลังนั้นแน่เนาะ
เฮือนหลายเด้
เป็นได้ทางเฮา
มาแต่มานี่ก็ยังเงียบเนาะเอ้ยเนาะบ่มีคนมาซื้อปานใดเนาะมีนิดๆหน่อยๆอ่าส่วนละ
มันเขาเจ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกเด้ จะหน่อยยามเขาเจ้าดับไห้ดับนาเด้
ส่วนลายในยามนี่นะช่วงไหนได้ขายดีช่วงนี้ยามนี้
ก็นี่แหละเขาสิดำนาเลยนะ
เอ อยามเกี่ยวข้าวก็ขายดีกันเนาะ
แม่นดำนากับเกี่ยวข้าว
แถวนี้ห้านค้าหลายว่าเอ้ยแถวนี้
ลายแล้วสามสี่ห้า
แต่กลับมามีว่าห้านตำห้านอย่างแบบนี้นะ
บ่
บ่มีมีแต่ห้านเจ้าเนาะ
จะหาเอื้อย
เพิ่นก็มาซื้อตำซื้อน้ำปั้นซื้อทุกอย่างเลยอยู่นี่เนาะก็มีเบิดครบสุด
เออ แม่น เข้ามาบ่เดียวจบเลย
แม่นอยู่เนาะ
มีแบบลาบชีดอีหยังนำบ่
กล้ามาอีกแล้ว
ให้ลูกค้ามาเลย
บ่อันมีแต่ยามใกล้เขาเฮ็ดเวียกพุ่นแหละเขาจะเฮ็ด
อ่าอ่าจ้ะ
เออ
เอื้อยดินรอนตอนหญ้านี่นะของแม่ว่าคือจังไดคือว่าของเจ้าซื้อ
ของข่อยนี่แหละ
อ่ะทางลูกค้าทางงานเพิ่นมาเลยเนาะทางเฮาก็สิได้
อ๋อ ลูกค้าเพิ่นก็มาเลยเนาะ
ลูกค้ามาบัดนี้
ขอตัวจบคลิปไปเถอะเนาะ
โดยโดยเนาะ
แม่แม่ให้เอื้อยเพิ่นไป
โอ้ลงก็บ่ได้หลายเนาะ
แม่นแม่นโอ้อะเอื้อยสบายดี
โดยสบายด
<laughs> โดยโดยีข้าวเลยนะ
<laughs> โดยอันนี้ก็คือทางอันนี้ก็คือทางของทางเฮือนเอื้อยเพิ่นหรือว่าห้านห้านเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าห้านใหญ่พอสมควรอยู่ ก็ขาดคนอันหู้ใจพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็ถ้ามีคนหู้ใจมาต่อเติมหรือว่ามาค้าขายซอยนี่ก็ทั้งเอื้อยเพิ่นนี่ก็ถือว่าเก่งสุดยอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีทางเฮือนก็เป็นของตัวเองกำลังใหญ่ซองดังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้ามีหนุ่มๆมา อยู่นำหรือว่ามีคนหูใจมาซอยเวียกซอยงานกับเพิ่นมา ทำธุรกิจร่วมกันอีกก็คือสิดีเนาะถ้าหนุ่มๆสนใจอยากทักทายเขามาหาทางเอ้ยเพิ่นกะทักทายมาได้เด้อผ่านช่อง YouTube สาวาสนาเนาะกะโทรมาทางเบอร์โทรเด้อทางไลน์ทางเพจของสาวาสนาจังสิแจกให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าโทรมาทาง YouTube ถ้าคอมเมนต์มาซื้อสาวาสนาก็คือบริแจกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็บอก เอฟ ซี สาวาสนาเบิดผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะ โดยก่อนอื่นกะเพิ่นก็เป็นสาวรุ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นสาวอายุ สี่สิบสอง ปีว่าซั่นว่าอีกอย่างหนึ่งกะเป็นคนที่ว่าดูแลสุขภาพแน่แหละเพิ่นก็เป็นคนที่อวบๆเนาะก็เลยยังดูดีมีลูกสอง คนลูกสาวเบิดก็ใหญ่แล้วคนหนึ่งไปทำงานได้แล้วเนาะยังเหลือคนน้อยก็สิบสองปีแล้วก็บ่ได้มีหยังขัดของบองใดถ้าหนมๆอยากพาไปเที่ยวไปใส่อยู่ไทยหรือว่าจังใดต่างประเทศก็ไปได้เพราะว่าเพิ่นก็มีพาสปอร์ต เพียบพร้อมที่จะไปนำได้เนาะ โดยเนาะ กระทั่งสาวาสนากัขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี สาวาสนาใดๆเนาะที่ติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะ ถ้าหนุ่มๆอยากมาเล่นมาเที่ยวหาขึ้นมาอุดหนุนตำทะเลหรือว่ากล้วยตอกก๋วยเตี๋ยวมีน้ำปงน้ำปันทุกอย่าง มีครบในห้านเดียวนี่เนาะ โดยสาวาสนาก็สิได้จบคลิปไว้สมีสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ